พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่ง โครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสอง วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พุทธสถานศักดิ์สิทธิ์ วัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง จังหวัดสุพรรณบุรี อนุสรณ์สถานลำดับที่สาม บนเส้นทางพระผู้ปราบมาร เนืองแน่นด้วยพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากทุกสารทิศ รวมใจในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร น้อมใจรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ก้าวสู่ร่มกาสาวพัสตร์ เป็นพระภิกษุผู้ภาคเพียรปฏิบัติ เป็นสมณะผู้นำแสงสว่างมาสู่โลก พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากคุณอภิญญา เอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคุณจันจิรา เคหนาค ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรี และคุณภูวนาถจารุภูมิก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาล พร้อมพุทธศาสนิกชน ร่วมสั่งสมมหากุศลร่วมกัน โดยยิ่งทับทวีความเลื่อมใสในคุณแห่งพระรัตนตรัย เมื่อได้ฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์ ย้ำเตือนพุทธศาสนิกชนให้ดำเนินใจตามเส้นทางแห่งธรรม ได้น้อมนำพุทธธรรมมาขัดเกลาจิตใจ
ที่สิบสี่มกราฟ้าลิขิต ทั้งพระโยมมาทั่วทิศ จิตแจ่มใส จุดประทีปโคงทองประคองใจ บูชาธรรมพระตงชัยผู้ปราบมารหลวงปู่สด พระมงคล เทพมุนี นามชื่อนี้ สาธุชน คนกล่าวขาน บทสัมมา อรหัง ดังกังวาน ก้องสถาน ถึงโลกสาม นามมงคล
สาธุ
พิธีกรรมดำเนินอย่างศักดิ์สิทธิ์งดงาม และในการอันเป็นมงคลนี้ พระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้รวมใจพุทธบริษัทกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร จากนั้นท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระมหาเถรานุเถระ ได้จุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะประธาน คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้จุดประทีปโคมธรรม จุดต่อแสงธรรมจากดวงใจที่เลื่อมใส ขยายครอบคลุมผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานให้ทุกชีวิตหลุดพ้นจากความมืดมิดด้วยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่ามกลางเปลวประทีปที่พร่างพราวสว่างไสว พุทธบริษัทสี่ได้หยุดใจภาวนาสัมมาอรหัง กลั่นดวงใจให้เป็นดวงบุญใสสว่าง ติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ผูกใจไว้กับคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ท่านอุปสมบทเมื่อเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เวลานั้นท่านมีอายุย่างเข้า ยี่สิบสอง ปี ท่านคือพระภิกษุต้นแบบที่สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ โดยเมื่ออุปสมบทแล้ว ไม่มีเลยสักวันที่จะเว้นจากการบำเพ็ญสมณธรรม ซึ่งท่านทุ่มชีวิตเป็นเดิมพัน มุ่งที่จะค้นไปให้ถึงที่สุด นำมวลมนุษยชาติไปสู่ทางหลุดพ้นที่แท้จริง เปลวประทีปส่องสว่างจากบุญยสถานศักดิ์สิทธิ์พร่างพราวสู่ธารน้ำใส ที่หลั่งไหลเคียงคู่ผืนแผ่นดินที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เกิดใหม่ในเพศสมณะ ย้ำเตือนใจพุทธบุตรผู้กล้า ได้มุ่งมั่นตามรอยพระสัมมาเพื่อนำแสงแห่งธรรมขยายไปสู่ใจชาวโลก ประคองจิตนิ่งไว้กลางกาย ประหนึ่งดูหนังฉายเรื่องแก้ว ประดุจอยู่เดียวดายโลกกว้าง ประทีปธรรมเกิดแล้วสุขล้ำอนันต์สมัย